สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็จะเป็นปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิแซ่บสินัว เริ่มต้นที่ตำพริกแกงค่ะ มีพริกสด ข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม รากผักชี แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตำใส่กัน ตำไปกระเด็นกระดอนไปค่ะ ตำเสร็จแล้วก็นำมาปรุง น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ผงปรุงรส เกลือค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คนให้เข้ากันดีแล้วเอาปลาลงไปคลุกค่ะ วันนี้เป็นปลานิลตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ให้เครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อปลา แถวบ้านเอิ้นว่าเอียบเนาะ เอียบปลา หลังจากนั้นก็มาเริ่มนึ่งค่ะ เฮามักผักหยังก็เอาใส่ลงไป มื้อนี้มีผักแค่สองอย่างค่ะ ผักกาดขาวห่อแล้วก็มะเขือเปราะ แล้วก็ปลาที่เฮาเอียบไว้ใส่ลงไปค่ะ สำหรับผักนึ่งนี่ สามารถใส่ได้หลายอย่างเนาะ กะหล่ำห่อก็ได้ค่ะ หรือว่าพวกบรอกโคลี ไผมักผักหยังก็ใส่ลงไปเนาะ นี่ค่ะ เรียงปลาเสร็จแล้วก็นำไปนึ่ง ปิดฝาหม้อ นึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ 20 นาทีพี่น้อง เอาต้นหอมผักชีโรยลงไปค่ะ แล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณ 2 นาที เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วพี่น้อง ปลานิลนึ่งสมุนไพรพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้ก็การันตีว่าแซ่บเนาะ บ่ว่าจะกินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยฮ้อนๆ นี่แซ่บเข้ากัน ในส่วนของผักนี่เราสามารถตำน้ำพริกแล้วก็เอาไปจิ้ม ก็สิได้รสชาตินัวขึ้นไปอีกค่ะ ท้ายคลิปขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจที่ดีให้คนเฮ็ดคลิป สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ